มื้อนี้ก็ได้รถไถเนาะจ้า ไปขนเอาไม้เก่ามาแต่บ้านยาย ก็จะเป็นไม้เก่าที่เพิ่นรื้อข้างบนบ้านออกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านของเพิ่นน่ะมันก็สร้างโดนแล้วเนาะ ไม้มันก็เลยสิแบบว่าเริ่มผุเริ่มพังไปแหน่จั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยรื้อไม้ข้างบนน่ะออกเบิดเลย แล้วทีนี้เพิ่นก็เอาไม้ฝาเฌอร่าน่ะไปแอ้มแทน ทีนี้เฮาก็เลยไปขอไม้เพิ่นมาเนาะจ้า ว่าสิเอามาฮองหม่องกระถางปลูกผัก แล้วก็จะได้หน้าต่างฮ้างเพิ่นมานำเนาะค่ะ สามอัน เฮาก็จะเลือกเอาแบบไม้ที่มันเป็นแป้นใหญ่ๆ แหน่เนาะค่ะพี่น้อง ข้อยว่าสิเอามาเฮ็ดหนานผักนำนั่นแหม ไม้อยู่บ้านยายก็ยังหลายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาน่ะบ่ได้ขนมาเบิด เฮาก็เลือกเอาแต่ไม้ที่เฮาสิใช้เนาะจ้ะพี่น้อง ทีแรกน่ะก็ว่าสิเอารถกระบะได้ค่ะไปขนเอา แต่ว่าคิดไปคิดมาก็ขี้คร้านถอยออกถอยเข้าแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยเอารถไถนี่แหละเนาะค่ะไปขน มันจะง่ายดี ยอขึ้นยอลงก็ง่าย พอแต่ตกยามมื้อแลงมาก็ให้คุณสามีมาต่อน้ำให้เนาะค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิว่าให้เนาะ แต่เว็นยังบ่ต่อ มาต่อหาหยังกลางคืน ก็คือว่าเพิ่นเลิกงานค่ำเนาะค่ะพี่น้อง คันเพิ่นบ่ต่อยามนี้เพิ่นก็บ่มีเวลามาต่อให้ ถ้าสิมาต่อให้ยามมื้อเช้าก็ย้านไปบ่ทันเฮ็ดงาน เพิ่นก็เลยต้องมาต่อให้ยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เอาไฟฉายเยียงเอา ทีแรกน่ะเพิ่นก็ว่ามื้ออื่นยามมื้อแลงจั่งค่อยต่อได้บ่ เฮาก็เลยบอกว่าบ่ต่อจั่งใด ผักบ่ได้หดหลายมื้อแล้ว เพิ่นก็เลยต้องได้มาต่อให้เฮาเนาะจ้ะ ต่อไปนำก็จ่มไปนำแหม ไผสิไปอยากให้มันแตกเนาะค่ะพี่น้อง แม่นบ่ แต่ว่าก่อนที่สิต่อมันก็ต้องขุดแบบว่าให้ท่อมันดึงขึ้นมาได้แหมค่ะพี่น้อง ก็จะขุดจนเห็นท่อยาวๆ แบบนี้เด้จ้า เพิ่นก็จะซื้อเอาข้อต่อตรงเนาะค่ะมาต่อ แนมเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก็บ่เป็นตายากนะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เฮ็ดบ่เป็นคือเก่านั่นล่ะเนาะ เฮาก็จะตัดภาพมาที่ยามเช้าเลยเนาะค่ะพี่น้อง พอแต่เฮาเฮ็ดภารกิจทางบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียนเสร็จแล้ว พอแต่สายๆ มาเฮาก็จะออกมาท่งเนาะ ก็จะมาเฮ็ดหม่องวางกระถางปลูกผักให้มันแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันดับแรกเลยเฮาก็จะเอาไม้น่ะมาก่ายขอนไม้ที่เฮาเอามาวางไว้ เฮาก็จะก่ายเป็นสองข้างเนาะจ้ะ ยาวไปจนสุดเลย พอแต่เฮาเอาไม้ก่ายแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะเอาหน้าต่างน่ะมาวางอีกเทื่อนึง เพราะว่าไม้ที่เฮาฮองไว้ข้างล่างนี่ก็คือมันบ่สามารถหุ้มกระถางปลูกผักเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง กระถางปลูกผักที่เฮาเฮ็ดจากล้อรถน่ะมันก็จะเป็นรูๆ แม่นบ่ เฮาก็เลยจะเอาหน้าต่างน่ะมาวางฮองอีกเทื่อนึงเนาะจ้า เวลาเฮาเอาดินมาใส่จั่งซี้มันก็สิบ่ได้ไหลออกเบิด หน้าต่างที่เฮาได้มาเฮาก็จะได้มาสามอันเนาะ แต่ว่ามันวางบ่สุดดอกค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอากระเบื้องน่ะวางต่อไปอีกแผ่นหนึ่งให้มันสุด จากนั้นเฮาก็จะเอาขอบล้อรถที่เฮาตัดออกนั่นเฮาก็จะมาวางก่อน แล้วทีนี้เฮาก็จะเอาล้อรถที่เฮาปาดไว้ไปเทิร์นขึ้นข้างบนเนาะจ้า กระถางปลูกผักที่เฮาเฮ็ดจากล้อรถนี่เฮาก็ปาดเองทั้งเบิดเลยเด้ เฮาก็จะเฮ็ดได้ทั้งเบิดหกอันเนาะค่ะพี่น้อง ทีแรกน่ะก็ว่าสิเอาล้อรถน่ะมาฮองเอา ก็สิเอาแบบว่าล้อรถที่บ่ได้ปาดน่ะวางไว้ข้างล่าง และทีนี้ก็จะเอาล้อรถที่ปาดน่ะวางขึ้นข้างบน คิดไปคิดมาคันเฮาวางจั่งซั้นมันก็เปลืองล้อรถเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮากระถางวางบนล้อรถน่ะ คันเฮาตัดล้อรถออกมามันก็จะได้เพิ่มมาอีกหกอันพุ้นเด้ เฮาก็เลยเปลี่ยนความคิดเนาะจ้า เพื่ออยากเฮ็ดอีก เสียดายล้อรถน่ะแหมค่ะพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนเป็นขอนไม้นี่ล่ะจ้า มาเฮ็ดหม่องวางแทน เฮาก็คิดไว้แล้วเนาะจ้าว่าหกกระถางนี่เฮาสิปลูกผักอีหยังแหน่ หลักๆ เลยเนาะจ้า เฮาก็จะปลูกผักที่เฮาต้องใส่กับข้าวเป็นประจำ ที่เฮาคิดไว้เลยก็จะมีต้นหอม ผักชี แล้วก็สะระแหน่ หอมเปรย์ ผักอีตู่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกไว้จั่งซี้มันก็ง่ายเนาะจ้า บ่ต้องแล่นไปซื้อเขา มันก็อาจสิถูกก็จริงอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเวลาเฮาไปซื้อนะ เฮาก็ต้องเสียน้ำมันรถไปซื้อนำเด้ แล้วทีนี้ผักที่ซื้อมาน่ะก็บ่ได้สดส่ำผักที่เฮาปลูกเองซ้ำ แถมผักที่เฮาปลูกก็ปลอดสารนำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า หม่องปลูกผักหลังบ้านของเฮา แนมเบิ่งก็เป็นระเบียบสวยงามดีตั๊วล่ะเนาะ เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้าพี่น้อง พอได้บ่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาขนดินใส่กระถางให้มันแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า